กลับมาช่วงนี้เนชั่นทันข่าวเช้าว่าด้วยเรื่องของเงินดิจิทัลและกฎหมายพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทนะครับกับประเด็นที่คนพูดถึงอย่างมาก สืบเนื่องมาจากการให้สัมภาษณ์ของนายกเศรษฐาทวีสิน ถึงแม้ตอนนี้นายกจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ไปร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกแต่ว่าเรื่องของเงินดิจิทัลก็ยังตามนายกไปแล้วเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอกันไปคือนายกก็ให้สัมภาษณ์มาจากบนเครื่องบินมาจากที่สหรัฐเลย บอกว่าเรื่องของที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องการออกเป็นพรบกู้เงิน 5 แสนล้าน ในการนำมาใช้จ่ายเป็นงบประมาณของโครงการเงินดิจิทัล นายกบอกทางผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นคนเสนอแนะเอง ว่าให้ออกมาเป็นกฎหมายในการไปกู้เงิน เดี๋ยวลองกลับไปฟังกันชัดๆอีกครั้งที่นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์ไว้ฮะ
คนพอหรือไม่
ผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรครับ
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยคุณก็บอกอยู่พรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น นะครับผมก็มั่นใจผมหาเงินได้ผมใช้เงินเป็น นะครับเรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยก็เพราะว่าการประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจาก60เป็น61 60กว่าๆเป็น61เป็น 64% สบายมากเพดานอยู่70ก็กู้ไปเลยก็ถ้าเกิดกู้แล้ว เอามาใส่ตรงดิจิทัลวอลเล็ตแล้วบวกโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของ GDP ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด GDP เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป
เนี่ยนะฮะคือนายกพูดเอาไว้ชัดเจน บอกว่าทางผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นคนบอกว่าท่านนายกกู้ดีกว่านะให้กู้นะ5 แสนล้านมาเพื่อใช้ในการเป็นงบประมาณในโครงการเงินดิจิทัลทีนี้จริงหรือไม่ที่ทางแบงค์ชาติเป็นคนแนะนำเรื่องให้ออกกฎหมายกู้เงิน
ค่ะ
ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกชัดเลยนะคุณผู้ชมบอกว่าผู้ว่าการธปท.นั่นแหละเป็นคนเสนอต่อคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีเลยเสนอเป็นการส่วนตัวว่าให้ใช้วิธีการกู้เงินเนี่ยแหละค่ะโดยคุณจุลพันธ์อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าทางเลือกต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจริงๆแล้วเนี่ยมีสักประมาณ2ทางเลือกทางเรื่องแรกก็คือแหล่งของเงินจะใช้งบประมาณซึ่งมีแผนในเรื่องของการบริหารจัดการตัดงบส่วนเกินบริหารจากส่วนที่ไม่ใช้ประโยชน์ไว้แล้วใน2ปีงบประมาณซึ่งเมื่อได้มีการหารือกับทุกหน่วยงานในเรื่องนี้ธปท.แนะนำการใช้งบประมาณนะคะที่มันมีข้อจำกัดหลักๆอยู่เนี่ยหนึ่งก็คือการแบ่งแหล่งมาจากเพียง2ปีงบประมาณมาใช้ในการดำเนินโครงการดิจิทัลโครงการเดียวเนี่ยทำได้ยากนะเพราะว่าพรบปี67ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากรัฐสภา มันยังไม่เห็นตัวเงินที่ชัดเจน และ 2 งบประมาณแต่ละปียังเป็นไปตามกรอบเดิมอะค่ะ อย่างงบปี 67 ก็ยังเป็นกรอบรายจ่ายอยู่ที่ 3.48 ล้านล้าน หากทำโครงการเงินดิจิทัลก็เป็นเพียงการเปลี่ยนจากงบที่ให้ส่วนราชการไปถึงมือประชาชน ผลการกระตุ้นเศรษฐกิจก็น่าจะยังมีไม่มาก เพราะการใช้งบประมาณไม่ใช่เงินก้อนใหม่ เพราะฉะนั้นหากยังใช้งบประมาณอยู่เป็นหมายถึงว่ารัฐบาลเองเนี่ยนะคะต้องมีเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนำมาซึ่งการที่ผู้ว่าการธปท.เสนอต่อท่านนายกเองเลยว่ากู้เงิน และทางด้านของคุณจุลพันธ์บอกค่ะว่าที่มันมีกระแสออกมาเนี่ยว่าจะใช้เงินนอกงบประมาณนะคะอย่างเช่นตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐที่ให้รัฐวิสาหกิจดำเนินการให้ก่อนถึงแม้จะเป็นส่วนที่ไม่นับรวมในหนี้สาธารณะแต่เป็นวิธีการที่อาจถูกมองว่ามันเป็นการหลบเลี่ยงคุณจุลพันธ์ก็เลยชี้แจงเพิ่มเติมว่ารัฐบาลก็เลยเลือกวิธีการโดยตรงเลยก็คือถ้าใช้งบประมาณไม่ได้ก็ออกพรบกู้เงินเลยเป็นวิธีการที่คุณจุลพันธ์เรียกว่ามันตรงไปตรงมาแล้วก็ยังต้องผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาให้อนุมัติด้วยถึงจะบังคับใช้ได้ในขณะเดียวกันคุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ด้วยเชื่อว่าการออกพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาทนะคะสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตยืนยันว่าทำได้จริงเพราะว่ามันมีความแตกต่างจากการออกพรบเงินกู้ 2 ล้านล้านบาทในอดีตเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในสมัยอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่เกิดขึ้นมันมีความแตกต่างกันในบริบทของสถานการณ์ปัจจุบันความจำเป็นแล้วก็ตัวกฎหมายแล้วคุณจุลพันธ์ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลจะไม่เริ่มโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจนกว่ากระบวนการทางกฎหมายจะเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็เพื่อปิดช่องว่างในช่วงต้นปี 2567 อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาในลักษณะของโครงการ
อืม
e-refund
ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่แถลงว่าสักพฤษภาคมใช่ไหมคะ
อา
อาจจะได้ใช้ในช่วงปีหน้า
คือเดิมทีเลยบอกกุมภาพันธ์
ใช
แล้วล่าสุดที่นายกแถลงคืออยากจะให้ได้ใช้ประมาณพฤษภาคมปี
่
67 แล้วเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของเงื่อนเวลาเนี่ยอันนี้อาจจะมีการเลื่อนได้อีกไหมฮะ
น่าจะเลื่อนได้นะฟังจากที่คุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เพราะว่าคุณจุลพันธ์ยืนยันเลยว่าจะไม่เริ่มโครงการนี้จนกว่ากระบวนการทางกฎหมายจะเสร็จสิ้นถ้าเกิดต้องเลื่อนจริงๆก็ต้องเลื่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีใครไปยื่นตีความไปที่ศาลรัฐบาลก็คงต้องรอเพราะว่าถ้าศาลวินิจฉัยว่าทำไม่ได้แต่ถ้าโครงการนี้เริ่มและประชาชนใช้เงินไปแล้วถอยหลังลำบากเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องรอให้มีความชัดเจนในเรื่องของกฎหมายทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนถึงจะสามารถเปิดโครงการนี้ได้อย่างเป็นทางการจากที่ประกาศเอาไว้ว่าสามารถใช้ได้เดือนพฤษภาคมยังไงก็ต้องรอดูจนกว่ากระบวนการทางกฎหมายเกิดขึ้นแล้วเสร็จสิ้นคุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์ใช้คำว่ามันอาจจะเลื่อนไปถ้ามีคนไปยื่นตีความต่างๆอย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้ชัวร์ที่สุดก่อนถึงจะดำเนินการโครงการนี้ได้เนี่ยนะคะ